วันนี้พามาชมบอนสีของขยันเที่ยวชาแนลนะคะคุณผู้ชม เพราะว่าตอนนี้ตามตลาดนัดเนี่ยออกไปถ่ายข้างนอกมันไม่มีบอนสีแล้วนะคะ ก็จำต้องมาถ่ายบอนสีของตัวเองให้ดูนี่แหละค่ะคุณผู้ชม อันนี้สวยมาก อันนี้เขาเรียกว่า นายจันหนวดเขี้ยวนะคะนี่บอนสีสีสันเขาก็จะสวยประมาณนี้เลยบอนสีที่แบบหายากนะคะ ที่คนเล่นกันเยอะนะคะ คุณผู้ชมเขาเรียกว่านายจันหนวดเขี้ยวเมื่อก่อนนี้ราคาจะแรงมากนะคะ คุณผู้ชมคะสีสันเขาจะเป็นแบบนี้เลย สวยมากนี่ อันนี้กำลังงามงามค่ะคุณผู้ชม กำลังงามมากเลย แสดงว่าดินเขาถูกน้ำถูกแล้วก็อากาศที่เรา อันนี้หนูเลี้ยงไว้ในตู้นะคะ คุณผู้ชมเพราะว่าบอนสีตอนนี้เหลือแต่แม่พันธุ์มันแล้วนะคะ หนูก็จะเลยเลี้ยงไว้ในตู้นะ นี่ สวยมากๆเลยเขาเรียกว่านายจันหนวดเขี้ยว บอนสีที่อยู่ในประวัตินะคะนี่ อยู่ในประวัติเหมือนกันนะคะ คุณผู้ชมดูนายจันหนวดเขี้ยว บอนสีที่น่าสะสมอีกต้นหนึ่งเลยนะคะ คนไหนยังไม่มีก็หาสะสมได้เลยนะคะ นี่ต้นใหญ่ ๆ แบบนี้เลยนะคะ หลายคนที่ยังไม่มีนะเมื่อไหร่ถ้าขยันเที่ยวชาแนลผ่าแล้วเดี๋ยวจะมาแบ่งปันให้นะคะ คุณผู้ชม ตอนนี้เขาก็หัวใหญ่แล้วเดี๋ยวประมาณสักเดือนหน้าก็จะเริ่มผ่าแล้วนะคะ คุณผู้ชม สีสันก็จะสวยประมาณนี้เลย บอนเก่านะคะนายจันหนวดเขี้ยวนี่ บอนเก่ามากๆเลย แล้วมาต่อด้วยอันนี้ อันนี้บอกได้คำเดียวว่าโคตรสวยค่ะคุณผู้ชมค่ะ นี่แสดงว่าเมื่อก่อนนี้มันเหลือใบเดียวแล้วนะ มันเมื่อก่อนนี้หนูคิดว่าเขาจะตายแล้วนะคะ ก็เลยเอามาใส่ตู้อบนะคะ แต่เอาไปเอามาเขาสวยเหมือนเดิมคุณผู้ชมดูดิ แต่ละใบนี่โอ้โห สีสันเขาสวยมากนะ คนที่เล่นบอนสีนะ เวลาเราเลี้ยงบอนสีเราเห็นบอนสีเป็นแบบนี้แล้วเราจะมีความสุขมากๆเลยนะคะ คุณผู้ชม เวลาเห็นสีสันเขากัดแบบนี้เนาะดูดิ แต่ละใบคุณผู้ชมดู สวยมากๆเลยนี่ งามจังเลยค่ะ คุณผู้ชมค่ะดู สีสันเขา น่าเล่นมากๆเลย นี่คนไหนยังไม่มีก็หาสะสมนะ ตอนนี้ราคาถูกมากๆแล้วนะคะ คุณผู้ชม เศรษฐี พันล้านด่างนะคะ บอนสีที่น่าเล่นอีกต้นหนึ่งเลยนะคะ คุณผู้ชม อันนี้เขาจะเรียกสีปราดนะคะ สีปราด บอนสีที่น่าเล่นอีกต้นหนึ่งเลย สีสันเขาจะสวยแบบนี้เลยนะคะ นี่ ใบเขาจะยาวจะเรียวแบบนี้เลย แต่ถ้าเขากัดสีเต็มที่พื้นใบจะเป็นสีชมพูจุดแบบนี้เลยนะคะ คุณผู้ชม สีสันเขาจะสวยมากค่ะ คุณผู้ชมดู สีปราดกับไอหนุมานเชิญธงนี่เขาจะคล้ายๆกันนะ ผิดแผกตรงที่ ก้านของเขาเนี่ยถ้าเป็นหนุมานเชิญธงก้านของเขาจะเป็น สายสีดำขึ้นนะคะแต่ถ้าเป็นสีปราดจะไม่มีสายสีดำขึ้นนะคะคุณผู้ชมนี่สีสันเขาจะสวยแบบนี้เลยคุณผู้ชมคนไหนยังไม่มีก็หาสะสมได้เลยนะคะนี่บอนสีที่น่าเล่นอีกต้นหนึ่งเลยนะคะตามตลาดนัดก็ไม่มีกันแล้วนะคะจะตามบ้านตามที่ว่าเป็นสวนใหญ่ๆเขาก็ยังจะมีอยู่นะคะแต่ถ้าเป็นตามตลาดนัดทั่วไปนี่จะไม่มีแล้วนะคะคุณผู้ชมน่าเล่นมากๆเลยบอนสีที่น่าสะสมนะคะคุณผู้ชมดูสวยๆแบบนี้เลยค่ะ มาต่อด้วยต้นนี้อีกต้นหนึ่งนะคะ ต้นนี้เมื่อก่อนนี้ขยันเที่ยวชาแนลเคยมีนะ ไม่รู้ว่าอยู่จังหวัดไหนจำไม่ได้แล้วนะคะอันนี้เขาเรียกว่าแสงสุริยานะคะเป็นบอนสีที่สวยมากๆเลยเป็นบอนก้านไม่ยาวนะคะ ถ้า โตเต็มที่เนี่ยเขาจะสูงแค่คืบกว่าๆเองแต่ใบเขาสีเขาจะสวยมากนะคะนี่เวลาเขากัดสีมาคุณผู้ชมดูเป็นบอนที่หายากมากๆเลยนะคะคุณผู้ชมสีสันเขาจะสวยเป็นแบบนี้เลยนี่ดูดิเป็นรูปหัวใจเลยนะคะเวลาเขาโตเต็มที่มา นี่สวยมากทรงนะ นี่สวยมากๆเลยบอนสีที่น่าเล่นอีกต้นหนึ่งเลยตอนนี้หายากมากแล้วนะคะคุณผู้ชมขาน้อยคนที่จะมีนะแต่ขยันเที่ยวใจชาแนลก็เหลือต้นเดียวนี้แหละค่ะคุณผู้ชมสีสันของเขาไอ้ก้านของเขาจะเป็นแบบนี้เลยนะคะสีชมพูแดงแบบนี้เลยก้านของเขาสวยมากดูใบเนี่ยจะเป็นรูปหัวใจแบบนี้เลยนะคะคุณผู้ชมเวลากัดสีเต็มที่มาจะเป็นแบบนี้เลยบอนสีที่น่าเล่นอีกต้นหนึ่งเลยนะคะส่วนมากบอนสีของขยันเที่ยวเนี่ยจะสะสมบอนเก่าซะมากนะคะคุณผู้ชม บอนใหม่ๆก็จะไม่ค่อยเล่นนะจะเล่นแต่บอนเก่าๆนะคะเพราะบอนเก่าๆมันสวยเนาะ นี่สวยๆแบบนี้เลย หรือคนไหนอยากได้บอนสีนะคะก็ทักมาโทรมาสอบถามได้นะคะอยากได้แบบไหนถ้าขยันเที่ยวมีก็จะแบ่งปันให้นะคะราคาก็ไม่แรงนะคะอยากราคาก็แบ่งปันจับจองจับต้องกันได้เลยนะคะนี่ สวยๆแบบนี้หาสะสมกันหรือยังนะคะคุณผู้ชมคะ นี่สวยๆเลยจ้าคุณผู้ชมดู สวยมากต้นนี้ นี่ ค่ะก็หลังจากที่พามาชมบอนสีของหนูแล้วนะคะคุณผู้ชมถ้าคนไหนชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หนูหน่อยช่องขยันเที่ยวชาแนลนะคะคุณผู้ชมค่ะเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของหนูนะคะคุณผู้ชม ถ้าใครอยากได้บอนสีนะคะก็โทรมาสอบถามได้เหมือนเดิมนะคะว่ายังมีอยู่ไหมถ้ามีก็จะแบ่งปันให้นะคะคุณผู้ชมคะก็หนูก็ไม่รู้จะไปถ่ายบอนสีที่ไหนให้ดูนะเพราะว่าตอนนี้ตลาดนัดนะเขาไม่มีบอนสีขายแล้วนะคะคุณผู้ชมตามบ้านหรือตามที่สวนตรงที่หนูไปถ่ายก่อนๆเนี้ยส่วนมากเขาก็จะเหลือแค่ต้นสองต้นหรือบางทีมันก็ไม่สวยบางทีกระถางนึงเหลือใบสองใบอะไรอย่างเงี้ยมันไม่มีบอนสวยๆให้ถ่ายเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะคะคุณผู้ชมก็ อาจ ถ้าคนไหนยังเป็น FC หนูอยู่ติดตามหนูอยู่นะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หนูหน่อยหรือบางทีถ้าหนูโพสต์คลิปไปเนี่ยคลิปต่อไปเนี่ยอาจจะเป็นคลิปเที่ยวคลิปทำบุญทริป คลิป ทำสวนอะไรอย่างเงี้ยก็ฝากกดติดตามหนูด้วยนะ ฝากไปดูหนูด้วยนะ เพราะว่าอาจจะไม่ค่อยได้ถ่ายบอนสีให้ดูกันแล้วค่ะคุณผู้ชมเพราะบอนสีมันก็เหลือน้อยนะส่วนมากก็จะเหลือแต่ของหนู ถ้าถ่ายของหนูให้ดูบ่อยๆ อย่างเงี้ยมันก็จะมันซ้ำๆอย่างเงี้ยมันก็จะเบื่อกันนะคะคุณผู้ชมคะเมื่อไหร่ที่ว่าเห็นคลิปหนูไปเที่ยวหรือพากินหรือพาไปทำสวนนี้ก็กดติดตามหนูด้วยนะ ฝากเข้าไปดูให้กำลังใจหนูด้วยนะคะคุณผู้ชมคะสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ คุณผู้ชมสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาดูพ้อกันคลิปหน้าด้วยจ้า